พี่เก็บไปแล้วห้องน้ำอ่ะตรงนี้ดีกว่า
อ้าวเป็นอะไรเฟิร์ส ฮะ
ไม่แกไม่ต้องไปหาหมอหรอกไม่หาหรอกนะ
เฮ้ย
หลานแกน่ะไปฉี่ใส่หัวฉัน
อ้าว เออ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 
เฮ้ยอากาศร้อนๆกินน้ำเย็นดีกว่า อืมอีกแก้ว อืม อืมได้ใจ แก้วที่สี่ละเฮ้ยสงสัยดื่มน้ำเยอะเกินไปหน่อยอ่ะ ปวดฉี่เลยเนี่ย ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน พี่เก็บไปแล้วห้องน้ำอ่ะตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยสบายตัว
อ้าวเฟิร์ส ทำไมไปฉี่ใส่จอมปลวกอย่างนั้นนะลูกคนโบราณเขาห้ามนะลูกนะ
โอ้โหยาย ยายยังจะเชื่อของแบบนี้อีกเหรอ มันไม่มีจริงหรอกนะ
คนโบราณก็ห้ามไว้ลูกเชื่อเชื่อไว้มั่งสักก็ดีนะไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะที่ฉี่มีถมเถไปทำไมต้องไปฉี่ใส่จอมปลวกด้วยเด็กคนนี้พี่เลนจริงๆเลย
เฮ้ยนี่มันสมัยไหนละ ยังจะเชื่ออีกแย่จริงๆ เกมนี้ มาสิอืมอืมอืมสิอืม เฮ้ย ปวดฉี่อีกละ สงสัยกินน้ำเยอะไปหน่อย เฮ้ยขี้เกียจไปห้องน้ำตรงนี้แล้วกัน วิทำไมฉี่ไม่ออกอ่ะเจ็บมือเลยไปบอกยายดีกว่า ยายครับผมฉี่ไม่ออกครับช่วยหน่อย
อ้าวไปได้อะไรไปอีกอ่ะ
ฉี่ไม่ออก
พอฉี่แต่ฉี่ไม่ออกนั่นแน่ยายว่าแล้วสงสัยเพราะไปฉี่ใส่จอมปลวกแน่เลย นั่นไงของโบราณเขาห้ามไว้ไปฉี่จอมปลวกกับฉี่ไม่ออกทีนี้ไปไปไปยายจะพาไปหาหมอ อืม อืม อ้าวเป็นอะไรเฟิร์ส ฮะ
ไม่แกไม่ต้องไปหาหมอหรอกไม่หาหรอกนะ
เฮ้ย
หลานแกน่ะไปฉี่ใส่หัวฉัน
อ้าว เออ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 นี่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 แกเป็นผีจอมปลวกเหรอ
ใช่ไง หลานแกไปฉี่ใส่หัวฉันฉันก็เลยเข้าสิงมันเนี่ย
แล้วแล้วแล้วชายฉันทำยังไงอ่ะเนี่ย หลานฉันไม่ฉี่ ฉี่ฉี่ฉี่ไม่ออกไปตลอดหรือไงเนี่ยทำยังไงเนี่ย
แกต้องไปขอโทษฉันแล้วก็ล้างน้ำให้ฉันด้วย
เออได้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 จ้ะเออถ้างั้นออกออกจากหลานฉันก่อนสิจะไปขอโทษได้ไงอ่ะถ้าแกไม่ออกจากหลานฉันน่ะเออ
ได้
เออออกไปก่อนสิ เออ ออกแล้วยัง ออกแล้วยัง
เนี่ยครับทำไมยายพาผมไปหาหมออะครับ
ก็น้องเฟิร์สโดนผีจอมปลวกเข้ามาไปฉี่ใส่หัวเขาเขามาบอกเมื่อตะกี้อ่ะ
จริงเหรอครับ
ว่าน้องเฟิร์สไปขอโทษเขาแล้วน้ำไปล้างหัวเขาด้วย
เนี่ยผมยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำไปล้างไปเห็นไหมของโบราณไงบอกแล้วเชื่อไว้มั่งเนี่ยไม่เชื่ออะไรสักอย่างพี่เลน